โดฟลามิงโก้เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันต้องแบบนี้ใช่ไหมหน้าตามันต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเรียกว่าโดฟลามิงโก้ได้แต่ไอหมอนี่มันใครกันเนี่ย ตอบมาสิแกเป็นใครเนี่ยโดฟลามิงโก้มีหน้าตาแบบนี้เหรอฮะแกน่ะมันคือตัวปลอมส่วนฉันน่ะคือตัวจริง
ปังไอ้ตัวจริงที่ไหนตัวจริงต้องผลได้ดิ
โทษทีลืมไปแป๊บหนึ่ง เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับและสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาในลุคโดฟลามิงโก้ครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะผู้มีรอยยิ้มกระชากใจและผลปีศาจเพิ่งอัปเดตใหม่เลยนะฮะจากผลด้ายกลายเป็นผลสไปเดอร์แมนไปแล้วสำหรับใครที่เคยเล่นคงรู้ดีนะฮะว่าสไปเดอร์แมนยังไงนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแก้แค้นให้กับรุ่นน้อง เอ้ย รุ่นพี่สิ รุ่นพี่ V1 กับรุ่นพี่ V2 นะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยคือรุ่นพี่ V3 ครับ ทำไมถึงมาแก้แค้นให้ใช่ไหมฮะ เพราะว่ารุ่นพี่ V1 กับ V2 เนี่ยโดนกลั่นแกล้งมานานแล้วฮะ รุ่นพี่ V1 เนี่ยมักจะโดนคนที่อยู่โลกหนึ่งนะฮะ ไปตีครับ เพื่อที่จะชิงนะฮะผ้าคลุมสีชมพูนะฮะ ส่วนรุ่นพี่ V2 เนี่ยก็โดนผู้คนที่อยู่โลก2เนี่ยไปตีเหมือนกันครับ เพื่อแย่งชิงแว่นตาโดฟานะฮะ มันน่าสงสารไงเพราะงั้นแล้วเราจะมาสั่งสอนให้กับผู้เล่นนะฮะที่กลั่นแกล้งโดฟลามิงโก้กันครับว่าโดฟลามิงโก้น่ะไม่ได้กากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะลิงกัน เอ๊ะมีเวลตันกำลังมาว่ะ อ้าวแล้วพวกเวลต่ำฆ่ากันอยู่ด้วย เฮ้ยอ้าวฆ่ากันแล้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 ว นั่นไอ้นี่ไก่ตันไก่ตันแกล้งคนโลกหนึ่ง ไก่ตันแกล้งคนโลกหนึ่งเหรอ ไก่ตันแกล้งคนโลกหนึ่งครับ นิสัยไม่ดีครับ นิสัยไม่ดีเหรอครับ เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีมาดีมาดี มาดี อ้าฮ่าฮ่าฮ่า เปิด PVP แล้วเว้ย เปิด PVP แล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้อตายตาย เรียบร้อย เฮ้ยไม่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> เฮ้ยมาไงวะเนี่ยเฮ้ย
ปัง
เดี๋ยวผมไม่ได้สังเกตว่ามีเวลตันมานะฮะ เรียบร้อย เข้ามาในอาณาเขตเองนะครับพี่ เอาวะห้องนี้มีเวลตันกำลังบวกกันอยู่ เรามันสายแจมอยู่แล้วไง สายแจมสายแจม เอ้า ยังไม่เปิด PVP นี่หว่าอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่มีทางโดนหรอกเพื่อนเอ้ยเพื่อนยาก ไม่มีทางโดนหรอกไอ้เพื่อนยาก <laughs> วู้ฮู้ อย่าคิดจะมาสู้กับผู้ที่สามารถโหนอยู่บนฟ้าได้อย่างนั้นเหรอ โอ้โหแต่ท่านี้ไม่เสียดายนะท่านี้มันหันมุมมองไม่ได้เพื่อนๆ อุ้ยโดนว่ะ ท่านี้โดนว่ะท่าของดาบโดนอยู่นะฮะ โอ้ยโดนโอ้ย โอ้ยเฮ้ยมันสองตัวนี่ว่ะเฮ้ยผมประมาทไป ชิวๆครับชิวว่าไหวชิวไหวชิว ไหวชิว เฮ้ยใช้หมัดสายฟ้าเหรอมีเหมือนกัน มีเหมือนกันพี่ ไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไหวชิว ไหวชิวไหวชิว ไหวชิวไหวชิวแปลงร่างแล้ว โดนยิงใส่ไข่วะน่ะ อะไรวะน่ะ เฮ้ย ขี้ลุมเหรอขี้ลุมเหรอ แตกไปหนึ่งครับขี้ลุมแตกไปหนึ่งครับ อะไรอะอะไรอะ เพื่อนแตกเพื่อนแตกเพื่อนแตกแล้วนะ ว้าวไม่โดนหรอก ชุบ ปั๊บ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  หมัดสายฟ้าหน่อยแล้วกัน อุ้ยไม่โดน เออไม่โดนเฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวฝันเลย ไม่โดนต่อเนื่องขนาดนั้นหรอก พี่จะ combo ผมเหรอพี่จะ combo ผมเหรอเอาผลได้ผมไปกินก่อนพี่ ตายไปอีกหนึ่งครับโมจิน่ารำคาญเว้ย ปัง โมจิน่ารำคาญอยากเคลียร์โมจินะแต่ว่าพระมันเป็นก้างขวางคอไปเคลียร์โมจิไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดการโมจิกัน โมจิหนีเหรอ เฮ้ย หนีเหรอ เฮ้ย โมจิหนีว่ะโอ้เสียแล้วเสียชื่อโมจิแล้วผลโหดไปใช่เหรอโมจิได้ข่าวว่าเป็นผลโหดนี่ โอ้ตาย อ้าวโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหแม่งเฮ้ย มาดิ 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 ตายพระตาย3แล้วเหลือแค่โมจิคนเดียว มาดิ โดนโดนโมจิโดน โมจิโดนโมจิโดน โอ้ผมเล็งไม่โดนว่ะปังแม่งเอ้ยพลาดทุกคน โอ้หนีชิบหายเลยโอ้กระจอกเอ้ย เซ็ต เรียบร้อย มันไม่ตายว่ะ ตายเรียบร้อย แม่หนีเก่งหนีเก่ง แม่หนีเก่งเกิน อะไรอะอะไรอะพระเอาอะไรอะ พระอะไรอะพระอะไรอะเรื่อย <laughs> ไม่มีค่าพอให้สู้แล้วครับพระครับพระตาย3รอบแล้วฮะ ตายไป มาดิครับมาดิครับมาดิครับยืนประจันหน้ากับผลพระเลย มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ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  เอากรงนกไป เป็นไงนี่คือการยืนประจันหน้าครับผมเรากลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนฮะคิดหลบมีเยอะกลัวที่ไหนอะ แตกไป ชนะขอโยรู้ได้เปล่าเฮ้ย เอาดีเอาดีแต่มึงชนะกูได้อะนะ มาเจอกันที่เกาะกลางเพื่อนมาเจอกันที่เกาะกลาง มาสู้กันตรงนี้ชนะได้ให้โยรุเลยให้ดาบโยรุเลยชนะผมได้นะอุลินพันกัน <laughs> มาดิคุณชนะผมได้ผมให้โยรุเลยนะเอายัง3 2 1 โอ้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  อุ้ยโหดร้ายโหดร้ายโหดร้าย โอ้โห ไม่โดนหรอก มังกรเนี่ยเป็นเป้านิ่งดีๆเลยเราบอกเลย เป้านิ่งดีๆเลยมังกรเนี่ย มาดิพี่ มาดิพี่ เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ปัง เอา <laughs> นายไก่ใช่ไหมใช่เราไก่ ใช่เราไก่ เนี่ยร้าน VC Shop รู้จักเปล่าไก่ตันอะไรมีโยรุเอ้า ร้าน VC Shop อ่ะมีหมดไปซื้อแป๊บถูกด้วยราคาแค่349 บาทเผ่า V4 ไปซื้อกี่บาท349ถูกมาก โฆษณาร้านโฆษณาร้าน <laughs> มาเล่นเกมยังขายของได้อีกนะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะก็จบไปได้สวยนะฮะถือว่ามาคอสเป็นโดฟลามิงโก้นะฮะแล้วก็เล่นผลได้แถมยังได้โปรโมทร้าน V4 Shop นะฮะร้านของผมเองสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะมาซื้อ ID นะฮะไก่ตัน V4 หรือว่าสุ่มนะฮะผลตื่นผลถาวรนะฮะหมัดก๊อตดาบคู่มีหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervous.